จังหวัดลพบุรีครับร่วมกับเทศบาลตำบลท่าโขลงและพุทธศาสนิกชน จัดประเพณีชักพระศรีอริยเมตไตรวัดไลย์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขาม นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เปิดงานประเพณีชักพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำบางขามวัดไลย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระครูสาธุกิจบริหารเจ้าอาวาสวัดไลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายสรณัฐ ณศรีโตนายอำเภอท่าวุ้งหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นและพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศเข้าร่วมพิธี ที่วัดไลตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับ สำหรับประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลเป็นงานประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีเป็นการอนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยให้คงอยู่คู่กับชุมชน โดยจะอัญเชิญรูปหล่อพระศรีอริยเมตไตรประดิษฐานบนแท่นตะเข้ชนิดไม่มีล้อทำเป็นบุษบกมีหลังคาเป็นฉัตรกั้นแล้วนำเชือกขนาดใหญ่สองเส้นผูกตะเข้เป็นสองแถวให้ประชาชนช่วยกันชักลากไปตามเส้นทางที่กำหนด โดยออกจากวัดไลอำเภอท่าวุ้งไปตามเส้นทางของหมู่บ้านโดยขบวนครับจะไปสิ้นสุดที่วัดท้องคุ้งอำเภอบ้านหมี่ จากนั้นจะอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรกลับมาประดิษฐานที่วัดไลดังเดิมรวมระยะทางไปกลับกว่า สิบ กิโลเมตรตลอดทางที่ชักพระผ่านนะครับจะมีประชาชนตั้งโรงทานและมีจุดหยุดให้ประชาชนได้ร่วมกันส่งน้ำและกราบนมัสการปิดทองซึ่งจะจัดขึ้นปีละสองครั้งปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมโดยปัจจุบันครับประเพณีแห่พระศรีอริยเมตไตรวัดไลได้รับการขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามประกาศกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้านแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมประเพณีและเทศกาลมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่มีการปฏิบัติอย่างแพร่หลายในจังหวัดลพบุรีครับ